สวัสดีครับผมไพศาลจิรานันตรัตน์นะครับวันนี้ผมมีเรื่องดีๆจะมาแบ่งปันนะครับเผื่อการพวกเราสับสนนะครับก็คือว่ามิเตอร์1เฟส30วงเล็บ100แอมป์เนี่ยนะครับเราต้องใช้สายเมนกี่แอมป์30แอมป์หรือ100แอมป์กันแน่นะครับก็มาดูเลยนะ ตารางนี้เป็นตารางมาตรฐานของการไฟฟ้านครหลวงนะครับตารางนี้เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่ามิเตอร์ขนาดเท่าไหร่ต้องใช้เมนเบรกเกอร์เท่าไหร่แล้วก็ใช้สายไฟขนาดกี่ square มิลถ้าเดินในรูปแบบต่างๆนะครับมาดูบรรทัดที่3บรรทัดข้างล่างสุดเนี่ยนะครับกำหนดไว้ว่ามิเตอร์30วงเล็บ100แอมป์เนี่ยนะครับต้องใช้เมนเบรกเกอร์100แอมป์นะครับแล้วก็ใช้สายเมนทองแดงนะถ้าเป็นสายเดินในอากาศก็ใช้สายขนาด25 square มิล แต่ถ้าเป็นสายร้อยท่อก็ใช้สายขนาด50 square มิลนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ถ้า30แอมป์เนี่ยนะปกติเราใช้สาย6 square มิลก็พอละแต่ถ้ากระแส100แอมป์เนี่ยนะครับเราต้องใช้สายถึงขนาด50 square มิลเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นขนาดของกระแสที่สายไฟแต่ละขนาดเนี่ยรองรับกระแสไฟฟ้าได้นะครับก็จะขอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามิเตอร์1เฟสขนาด30วงเล็บ100แอมป์เนี่ยนะครับก็ให้ใช้เมนเบรกเกอร์100แอมป์แล้วก็ใช้สายเมน TSW นะครับขนาด50 square มิลนะครับอย่าเดินผิดนะครับ นะถ้าคุณสนใจสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าและพลังงานก็อย่าลืมหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับ นะลดค่าไฟเป็นล้านนะครับ ด้วยการออกแบบระบบไฟฟ้าวิธีใหม่นะเป็นการสอนให้ออกแบบไฟฟ้ายังไงให้ประหยัดพลังงานก็สามารถจะหาซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์หนังสือจุฬานะครับ ถ้าคุณสนใจสาระดีๆแบบนี้ก็สามารถจะติดตามได้ที่ช่องเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของผม Zero Energy ผมจะมีคลิปสาระความรู้ให้ดูเป็นประจำนะครับสวัสดีครับ